สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Temkoot นะคะ วันนี้นะคะ อยู่กับตอนไปเที่ยวทะเลค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวไปเริ่มรับชมกันเลยค่ะ เร็วๆ Tempo เดี๋ยวขึ้นรถบัสไม่ทันนะ บุนถึงทะเลแล้ว เฮ้ย Tempo Tempo เห็นปาร์ตี้ตรงนู้นไหมเห็นค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปปาร์ตี้กัน โอเคค่ะมาม่า
With a bright smile
นี่ค่ะไม่ขอบคุณค่ะ
me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now.
คุณลูกค้าคะหมดเวลาแล้วค่ะ ขออนุญาตเก็บไม้นะคะ ค่ะ Tempo ปะกลับโรงแรมกันค่ะ ถึงโรงแรมแล้วปะไปอาบน้ำแล้วนอนเถอะค่ะมาม่า
Waiting for you, but don't hurry, oh slowly, oh yeah. The moonlight surrounds us.
Tempo เช้าแล้วปารีบไปเปลี่ยนชุดแล้วค่อยไปเล่นน้ำทะเลนะ ค่ะมาม่า
With your twilight, my only, my bestie.
ถึงทะเลแล้วปาไปเล่นน้ำกันอู้หู
More shining star to the sky, looking high.
โอ้ยต้องไปหายใจก่อนฮึบ
You're the one and only you
มาม่ารอด้วย
with you, call my
มา มาเล่นทรายกัน ค่ะ
somebody else, and that is you.
เย่ปั้นได้แล้ว ปั้นให้ใหญ่กว่านี้กันเถอะค่ะมาม่าโอเคจ้าฮึบ
You already feel it that. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look into my eyes and felt a feeling.
มาม่าจ้าตอนนี้เราปั้นได้ใหญ่มากเลย จ้า Tempo รีบกลับบ้านกันก่อนเถอะนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถบัสสายพรุ่งนี้เราต้องไปโรงเรียนอีกค่ะมาม่า
The moonlight surrounds us. You look into my eye, together feel so high. To make up with
ค่ะ ตอนนี้นะคะ หนูก็ถึงบ้านแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ของหนูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันนะคะ